ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มทีวีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะมานะครับทำคลิปนะครับ การล้างคาบูนะครับ เครื่องตัดหญ้า gx35 นะครับผมของ Honda นะครับผม จะล้างคาบู อันนี้ผมถอดไว้หมดแล้วนะครับผม ถอดหมดแล้วครับ แต่ว่า แผ่นได้พวกชุด ผ้าปั๊มอะไรก็เคยเปลี่ยนมาแล้วครับ อันนี้คือถอดล้างเฉยๆนะผมถอดล้างเฉยๆแป๊บนึงนะครับ ล้างนะครับ แล้วก็เทสดูนะครับ เทสดูตัว ปิดเปิดน้ำมันนะครับผม นี่นะครับ บีบน้ำมันลงไปนะครับผม ถ้ามันรั่วนะครับ แสดงว่ามันไม่ดีนะครับผม อันนี้น้ำมันยังแช่อยู่เหมือนเดิมนะครับผม น้ำมันยังอยู่นะครับผม น้ำมันไม่ลดนะครับผม แสดงว่าใช้ได้นะครับผม ถ้าเทน้ำมันลงไปตรงนี้ แล้วน้ำมันวูบหายไปเลยนะครับ หยดลงล่างหมดเลยนะครับผม แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องซ่อมนะครับ ปรับแต่งเข็มตัวนี้นะครับผม อันนี้คือมันแช่อยู่ครับ ไม่ลดนะครับ แสดงว่าใช้ได้ไม่รั่วนะครับผม นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นะครับ เทสดูนะครับผม นี่นะครับ นี่ รถเมื่อกี้ยังอยู่ เป่าทำความสะอาดก่อน เป่าทำความสะอาดก่อนนะครับผม ถ้ามีปั๊มลมนะครับผม นะครับ ตัวนี้ระวังนะครับ ตรงนี้จะมีกองเล็กๆนะครับ เป่าดีๆระวัง เป็นไปได้คอออกก่อนก็ได้ผม แต่ว่าผมไม่เอาออก ผมเป่าเลยนะครับ นะครับ เป่าทุกรูที่มีรูนะครับผม เป่าทุกรูที่มีรูนะผมเอาให้หมดเลยครับ เพราะมันเป็นสูญญากาศ มีอะไรนิดๆหนึ่ง ไปอุดตันไว้ครับ มันก็ ใช้ไม่ได้ครับผม มันก็ ไม่ปกติแล้วครับผม ก็จะวูบนะครับ อันนี้ ทำความสะอาดที่วางก่อน เป่าลมออกนะครับผม ตัวนี้จะมีนมหนูอยู่นะครับผม ถ้าเป่านะเป่าดีๆนะครับ เอามือปิดตรงนี้ไว้นะครับ ระวังนะครับ เป่ารูข้างในเนี่ย มันจะหลุดออกครับผม ให้มันมีลมออกได้ นมหนูก็เอาออกมาทำงานได้ครับ มาทำความสะอาดได้ครับผม ข้างในจะมีนมหนูอยู่นะครับ ที่ผมบอกนะครับผม จะมีเศษขยะเข้าไปนะครับ เป่าออกเลย เป่าออกให้หมดนะครับ เป่าทุกรูครับ เป่าได้ทุกรู ตัวนี้เป็นรูอากาศนะผม รูอากาศ อากาศจะมาดูดไอตัวผ้านะครับ จะนะครับน้ำมัน จะมีรูอยู่ตรงไหนก็ได้นะ อะไรวะเนี่ย ตัวนี้เป็นอะไร ทำไมมันมีอันนี้มาอยู่นะงง มาไงวะ นี่ผมก็งงมันมายังไงวะเดี๋ยวเอาออกไว้ก่อนครับ มีส่วนที่ทำ เป่าทุกรูเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับนมหนูนะเอาใส่กลับที่เดิมนะผมเดี๋ยวมันหายครับมันเล็กเล็กมากครับใส่กลับที่เดิมเลย ต้องทำความสะอาด ตัว เดี๋ยวมันรั่วครับอากาศมันจะรั่วได้ครับผม ตัวแผ่นไดอะเฟรมมันเก่าครับเอาออกไม่หมดครับผมต้องเอาออกให้หมดนะผม เพราะว่าอากาศมันจะรั่วได้ครับถ้าอากาศรั่วมันก็ น้ำมันมันก็ จ่ายไม่เต็มที่ครับผม ส่งไม่เต็มที่น้ำมันไม่พอบิดก็ไม่ขึ้นสะดุดนะครับโคบนะครับผม นี่นะครับเอาไขควงแบนเล็กๆนะครับเซะออกนะครับที่มันเป็น แผ่นไดอะเฟรมเก่าที่มันติดอยู่นะผมเอาออกให้หมดเลยนะครับแล้วใส่ตัวใหม่เข้าไป เนี่ยครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับผม ยิ่งลมยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ ผมจะทดสอบตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่คือน้ำมันไม่รั่วนะครับผมยังมีน้ำมันอยู่นะ เห็นไหมนะ มันไม่รั่วครับผม จะมีสปริงตัวนี้นะครับ ผมก็ ปิดเสียงปั๊มลมก่อนนะครับผม ผมจะประกอบให้ดูนะครับผม แผ่นไดอะเฟรมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมจะใช้กาวทานิดนึงนะครับเพื่อจะไม่ต้องทาเยอะนะครับทาแค่มันติดติดกันเหนียวๆเพื่อที่จะประกอบง่ายนะครับผม ตอนแรกนะครับผมอันนี้เป็นกาวทาประเก็นนะครับผม เอามาเทียบดูก่อนว่ามันอยู่ท่าไหนครับเราควรจะทาฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ก็ผมจะทาฝั่งนี้นะอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เพื่อที่มันจะติดหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ ทาไม่ต้องทาเยอะครับทาบางๆนะครับ คนอื่นอาจจะไม่ทาแต่ว่าผมทานะครับผมรู้สึกแล้วทาแล้วมันไม่รั่วครับผมอากาศมันแน่นดีครับผม นะครับ สำหรับคนที่ไม่ทาก็อันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับผมแต่ว่าผมทานะครับผม ทานิดนึงนะครับแค่มัน แน่นนะครับ ผมทาแล้วผมรู้สึกว่ามั่นใจว่าอากาศไม่รั่วนะครับถ้าไม่ทามันก็ไม่รั่วหรอกครับ แต่ว่าทาผมจะมั่นใจกว่านะครับ 100% ไม่รั่วแน่นอนนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะไปปิดรูน้ำมันครับทาบางๆนะครับ ทาบางๆเฉยๆครับแค่ แค่มันแน่นนะครับ คิดว่านะนี่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องทาเป็นเหนียวเหนอะหนะนะครับบางคนทาเยอะไปเดี๋ยวมาว่าผมบอกให้ทานะครับ ผมทาบางๆนะผม แล้วก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปเลยมือสั่นนิดนึงนะครับปั๊บมันจะมีใส่ผิดไม่ได้นะครับผมมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับผม มีปุ่มตัวนี้2ปุ่มแล้วก็จะมีลายของมันอยู่เราก็ต้องดูลายมันด้วยนะครับผม นะก็อยู่แล้วครับผม เสร็จนะครับผม แผ่นตัวนี้นะครับแผ่นไซส์ๆนี่นะครับ โอ้เอาหยิบยากเลยว่ะ นี่ครับไม่มีดินนะครับผมเป่าออกมาแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วนะครับที่เป็นลิ้น2ตัวนะจะเป็นวาล์วครับดูดีๆนะครับ ยังใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ครับดิ้นอยู่ครับ นะครับ ตัวนี้ อย่าลืมสปริงนะครับมันมีสปริงมาให้ครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับตัวนี้ แต่ว่าใส่ไว้ดีกว่าเพราะเขาใส่มาให้นะครับผมนี่นะครับ นี่ต้องดูลายดีๆนะครับผม ดูลายผิดไม่ได้ ผิดแล้ว จบข่าวทันทีนะครับเสียเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวปุ่มจับจะอยู่คู่กันตรงนี้แต่ไม่ได้อยู่แนวเดียวกันรูก็รูตรงเป๊ะเลยนะครับวาล์วตัวนี้ปิดรูตัวนั้น2ตัวนะครับผม ครับ ตัวนี้ จะมีตัวรูน้ำมันตัวปูดๆออกมานะครับลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่รูนี้ให้มันเข้ากันก่อน ถ้าเดือยนะครับ2ตัวนี้ลงปั๊บมันก็จะลงล็อกของมันเองเลยนะครับผมก็กดไว้นะครับ กดไว้ดีๆนะครับผม ใส่ แผ่นไดอะเฟรมนะครับผม ใส่แผ่นไดอะเฟรม นะครับมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับจะมีเดือยอยู่2เดือยนะครับผม ให้มันลงรู นี่ จะลงรูปั๊บรูนี้ก็ตรงรูนี้รูนี้รูนี้นะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับผ้าปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้ยังใช้ได้ดีนะครับผม ใส่แผ่นกลมๆเนี่ยคว่ำลงไปนะครับผม ที่เป็นแผ่นมิเนียมนะครับคว่ำลงไปนะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับเหมือนที่บอกเมื่อกี้แล้วครับปั๊บนะครับ ผิดผิดถูกถูกต้องขออภัยครับแต่ว่า ไม่ผิดชัวร์ครับคือก็แก้ไขนะครับผม มันตื่นเต้น กล้องนะครับผม <coughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไอตัว แผ่นตัวนี้มันจะเป็นที่มีเขาสองเขาเนาะนี่เห็นไหม แล้วมีเว้าๆเนี่ยให้เอาไว้ฝั่งที่มันเป็นเดือยนะครับผม ถ้าใส่ผิดมันก็จะไม่ลงรูนะครับผม เอาง่ายๆถ้าใส่ผิดก็จะไม่ลงรูนะครับก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ขันแค่ชนก่อนนะครับผมเพื่อที่จะดึงสปริงก่อน ขันแค่ชนก่อนนะครับผมทะแยงครับ อย่าเพิ่งล็อกนะครับผม ตัวนี้ต้องขันให้แน่นจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่แน่นถึงหัวรูดนะครับผมแน่นกับว่าให้แน่นพอดีไม่ให้มันรั่วไม่ให้อากาศรั่วนะครับผม คาบูตัวนี้ถ้าอากาศรั่วก็มีปัญหาทันทีเลยครับผม จะมีตัว มันเป็นสูญญากาศเนาะถ้ามีอากาศรั่วเข้าไปก็จบข่าวนะครับผม น้ำมันขึ้นไม่พอนะผม หนักเลยครับ ก็เอากับว่าแน่นแต่ว่าไม่ให้แน่นจนรูดนะเอาแน่นเลยแต่ว่ามัน ก็กะประมาณเอานะครับแต่ว่ามันแน่นอะ กดแน่นๆเอานะครับไม่ใช่ว่าแน่นจนหัวรูดนะเดี๋ยวจะถอดไม่ได้ครับผมนี่แน่นจนมันหมุนไม่ได้แหละ นะครับ นี่ก็คือแน่นแล้วครับผม ก็เช็คนิดนึง เป่ามานิดนึง เป่าทุกรู เดิม อันนี้สะอาดชัวร์นะครับ ก็วิธีประกอบ ตัวลิ้นเร่งนะครับผม นะครับ มันจะมีเข็มข้างในนะครับ เข็มลิ้นเร่งนะครับผม มันจะมีรูนึงเนี่ยที่เป็นล็อกเดือยล็อกกันครับมันจะใส่ผิดไม่ได้ครับถ้าใส่ผิดมันก็จะไม่ลงนะครับสมมติว่าใส่ผิดเนี่ยไม่ลงนะครับมันก็จะไปชนนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ครับนี่ เดือยกับรูนี่ซักเข้ากันปั๊บมันก็จะเป็นล็อกครับผม แล้วก็ขันน็อตเข้าไป2ตัวนะครับ น็อต2ตัวนะครับผม เห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยตั้งกล้องแบบนี้นะครับผม <laughs> ครั้งแรกนะครับผมที่ตั้งกล้องทำแบบนี้ ส่วนมากจะถ่ายจะคุยธรรมดานะครับผม ขันให้แน่นนะครับ เครื่องตัดหญ้า Honda นะครับผม gx35 นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปัญหาหลักๆเลย แต่ดีตรง การ น้ำมันอะไรอย่างนี้เนาะ ชาวบ้านก็คิดตรงที่ว่า น้ำมันไม่ต้องผสมออโต้ลูปครับผม คือเอา ใส่เพียวๆได้เลยนะครับ ไม่เหมือน2จังหวะต้องผสมเนาะ ต่างกันนะครับ แต่ว่าเครื่อง4จังหวะนี้ก็ต้อง maintenance ดูแลรักษาอย่างดีนะครับผมถึงจะใช้งานได้นานนะครับ ต้องดูแลเป็นนะครับผมดูแลไม่เป็นก็เหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็คือประกอบเสร็จแล้วครับนี่คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องได้เลยครับผม ผมขอทำคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมเป็นความรู้นะครับผมสำหรับคนที่บางทีถอดออกมาแล้วถอดมาใหม่ๆเลยนะครับ เคยนะครับผมถอดมาแล้ว ประกอบยังไงวะเอาอันไหนไปก่อนครับ เอาอันไหนไปหน้าเอาอะไรเอาในใส่ก่อนอันไหนใส่หลังครับ บางทีไม่รู้นะครับ ก็ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเผื่อคนที่ว่าเพิ่งถอดล้างใหม่ๆยังไม่รู้ว่าอันไหนใส่ก่อนใส่หลังนะครับผม ถ้าคลิปไม่ชัดยังไงเสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ